สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ จากกรณีที่โอ๊คพานทองแท้ชินวัตรลูกชายของนายทักษิณชินวัตรไปโพสต์ข้อความบนทวิตเตอร์ว่าสิ่งหนึ่งที่เดรัจฉานฉลาดกว่าคนคือมันจะไม่เลือกเอาสัตว์ตัวที่อ่อนแอเฮงซวยขึ้นมาเป็นจ่าฝูงหน้ามุ่ยกระบือ ปรากฏว่าเรื่องนี้ล่าสุดนั้น นายพิชิตชัยมงคลแกนนำกลุ่มประชาชนคนไทยซึ่งเป็นเพื่อนเก่าของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าได้โพสต์ข้อความถึงกรณีนี้นะครับโดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ บอกว่าเดรัจฉานสิ่งที่เดรัจฉานมีคือเมื่อได้รับเลือกเป็นหัวหน้าฝูงแล้วไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นเดรัจฉานผู้นำจะไม่หนีบริวารใต้ปกครองตนเองพูดง่ายๆจะไม่ทิ้งฝูง โอ๊คที่รักเราเจอเดรัจฉานที่หนีการนำสองคน คนหนึ่งคนพี่อีกคนหนึ่งคนน้อง ทั้งสองหนีฝูงแบบหมาจุกตูดไปในกลีบเมฆแต่เดรัจฉานสองตัวยังดีพอมีเรื่องราวในฝูงเก่ามันยังคอยเห่าจากด้านนอกให้พอได้ยิน เดรัจฉานตนนี้ก็เหมือนสัมภเวสีที่ต้องการมีที่พักพิงกลับคืนถิ่นไม่มีใครว่าแต่ต้องมาประจำที่ศาลเสียก่อน ค่อยกลายเป็นคนอ๋อศาลอาญานะไม่ใช่ศาลพระภูมิ เดรัจฉานจะไม่เลือกผู้อ่อนแอมาปกครองโอ๊กนายด่าไอ้เอกเหรอ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ทางด้านคุณพิชิตชัยมงคลนั้นก็ถามกลับไปว่าโอ๊คพานทองแท้นายด่าไอ้เอกเหรอ คุณผู้ชมก็ไปพินิจพิจารณาดูแล้วกันครับว่าไอ้เอกที่ว่านั้นคือเอกไหนเพราะว่าคุณพิชิตไม่ได้เอ่ยถึงชื่อหรือว่านามสกุลจริงของใครผมก็ไม่กล้าฟันธงนะครับว่า คุณพิชิตนั้น พูดถึงใคร กันแน่นะฮะแต่ก็น่าสนใจนอกจากนี้คุณพิชิตยังบอกว่า คุณพิชิตเจอนั้นเดรัจฉาน สองคนที่หนีนะฮะคนหนึ่งเป็นพี่ อีกคนหนึ่งนั้นเป็นน้องอันนั้นก็ไม่ทราบว่าเป็นใครเพราะว่า คุณพิชิตนั้นบอกไปถึงโอ๊คที่รักนะฮะว่าเราเจอแล้วเดรัจฉานที่หนีการนำสองคน นะครับคุณผู้ชมก็พิจารณาดูกัน นี่เป็นสิ่งที่ทางด้านคุณพิชิตนั้นตอบกลับไปยังโอ๊คพานทองแท้ตั้งคำถามกลับไปดูนะครับว่า ทางด้านโอ๊คนั้นจะมีการเคลื่อนไหวกับประเด็นนี้หรือไม่อย่างไรเพราะก่อนหน้านี้ก็ถูกคุณศิระเจนจาคะ ได้มีการตอบกลับไปแล้วครั้งหนึ่งเช่นเดียวกันว่าสิ่งที่คุณโอ๊คนั้นเขียนต่อว่าใครกันแน่ เอาละครับนี่เป็นเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันครับ